เขาบอกว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหน
สวัสดีค่ะ พวกเรา True หกค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาล่องเรือนะคะกับแฟนคลับนะคะ X Club ทุกคนนะคะก็เป็นทริปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทานอาหารไปด้วยนะคะแล้วเป็นค่ำคืนที่แบบสนุกสนานมากเดี๋ยวเราคงจะมีการร้องเพลงกันนะคะ
ใช่
ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่เริ่มนะคะบรรยากาศยังดีขนาดนี้เลย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเรือเริ่มออกเรือเริ่มออก
แต่เรือออกแล้วตอนนี้เรือโคลงเคลงนะคะไหล
ตอนนี้หน้าเมาเรือแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะเงี้ย
วันนี้ออกจะพูดเก่งหน่อยครับ เพราะว่าเราอยู่กันครบ สิบสอง คนครับ
เย้ กลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ เอางี้นะเดี๋ยวเราจะล่องเรือกันทุกวันนะคะ
โอ้ยเมากันมาดิ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปรับแฟนคลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงรอติดตามนะคะว่าบรรยากาศการล่องเรือของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ
ฉันไม่ได้ซับซ้อน และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าคนผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะเธอมากกว่าตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ แต่เมื่อเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นเองยังมีชีวิตสบายจะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใจเพราะฉันไม่อยากพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
เมื่อกี้ก็ทานข้าวอิ่มกันแล้วอิ่มหรือยังลูก
ใช่อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้มีการมันมีเรือเรือมันโคลงเคลงจริง ๆ คือเมื่อกี้มีการออกไปทักทายกับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแล้วนะครับแล้วตอนนี้
เรากำลังเตรียมตัวที่จะ
ไป
ขึ้นไปมินิคอนใช่
ครับก็เราว่าอย่ารีรอตามขึ้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวแล้ว
แอบมองสายตาของเธอ อยากรู้จะคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้
สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอไม่หวังได้ไหม ช่วยมองตาฉันตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ
จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ เมื่อความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือน เดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวกล้าทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
ได้แค่นั้น